มีจดหมายฉบับสุดท้ายนะคะมาจากคุณผู้หญิงที่อยากได้แง่คิดดีๆในการเข้าใจเรื่องชีวิตและเรื่องเซ็กส์นะคะ
ครับ
แล้วก็เขียนมาชมพิธีกรด้วยเขาไม่บอกว่าพิธีกรหญิงหรือชายนะคะ ก็เป็นว่าก็ชมพิธีกรหญิงแล้วกัน
อ่าเหมารวมเลย
<laughs> ดิฉันก็มีปัญหาจะถามค่ะบอกว่าคบกับแฟนคนนี้มาสองปีแล้วเขาเคยนอกใจไปมีคนอื่น
โอ้
แทบจะไม่สนใจดิฉันเลย แล้วตอนนั้นผิดหวังในตัวเขามากและเสียใจมากกับแฟนคนนี้ ซึ่งเป็นทอม ดิฉันเลยขอเขาไปเที่ยวกับผู้ชายเขาก็ให้ไปแสดงว่าเขาไม่ได้รักดิฉันจริงใช่ไหมคะ ตอนนี้เป็นทุกข์มากเพราะไม่เคยลืมสิ่งที่เขาทำและมันทำให้เรามีปากเสียงกัน แล้วก็ไม่ไว้ใจเขาอีกเลยหวาดระแวงกลัวโดนหักหลัง จะเลิกกับเขาก็ไม่ได้เพราะว่ายังรักเขาอยู่ แต่มีความเจ็บปวดมากตอนนี้หมดความสุขในชีวิตเครียดพยายามหาทางออก
อืม
อยากเดินออกจากชีวิตเขาซะ ควรจะทำอย่างไรรู้ว่าวันหนึ่งคงจบลง เพราะไม่ไว้ใจกันมีปากเสียงกันบ่อยขึ้นทุกวัน ขอเรียนรู้ช่วยแก้ไขปัญหาให้ด้วยค่ะ
โอ
ครั้บ คนนี้ก็อยู่ในภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกหวานอมขมกลืนก็คือทั้งรักแล้วก็ทั้งไม่ไว้วางใจ
อืม อืม
มีทั้งความรู้สึกในทางบวกแล้วก็มีทั้งความรู้สึกในทางลบ
อืม
ใช่ไหมฮะจะสังเกตว่าการสื่อสารเนี่ยไอ้ตรงที่บอกว่าขออนุญาตขอไปมีเซ็กกับผู้ชายเนี่ยเธอจะโอเคไหมเขาให้ไปแล้วพอมาตีพอเขาให้ไปก็มาตีความว่าเขาเ
ค่ะ เขาก็ให้ไป
ไม่รักอ๋อ
ขาไม่รัก อันนี้คือผมคิดว่าเป็นการสื่อสารที่อาจจะไม่ตรงไปตรงมาคือเราอ้อมค้อมแล้วถ้าเขาไม่ให้ไปคือจะทดสอบจิตใจอ่ะ
อืม
คือใจเนี่ยผู้หญิงอยากจะให้เขาบอกว่าไม่อนุญาตให้เธอไปมีเซ็กกับผู้ชายแล้ว
อืม
ฝ่ายหญิงอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะเขาก็ยังรักยังหวงเราอยู่เอ๊ะพอเขาอนุญาตให้ไปมีเซ็กกับคนอื่นแสดงว่าเขาหมดรักเราอันนี้คือการตีความในฝ่ายผู้หญิง
อืม ยังรักอยู่อ่า
อือหือ
แล้วแล้วที่เล่ามาก็ไม่ได้เล่าว่าแฟนทอมคนนี้ยังรักเดียวใจเดียวหรือเปล่าจากการที่แต่ก่อนยังเคยนอกใจแต่ไม่รู้
เขาครั้งหนึ่งเคยนอกใจอืม
ค่ะ
ว่าปัจจุบันนี้เป็นยังไงแต่สิ่งที่เห็นก็คือว่า
ค่ะ
ตอนนี้มีทั้งรักแล้วก็ทั้งระแวงแล้ว
อือหือ
ผมพบเสมอนะครับคนที่มีมีความทุกข์เนี่ยส่วนใหญ่เป็นเพราะว่าเราไม่สามารถหาความสุขกับสิ่งที่เราใช้ชีวิตอยู่ณปัจจุบันได้
อืม
คือใจก็ยังถูกหลอกหลอนจากประสบการณ์ในอดีตเพราะฉะนั้นตอนนี้อยู่ด้วยความรักแต่ ในใจเนี่ยมันยังมีไอ้ความโกรธเคือง
อืม
มีความหงุดหงิดมีความระแวงไม่ไว้วางใจซึ่งมันมารบกวนตลอดแล้วไอ้การรบกวนอยู่ตลอดเนี่ยมันทำให้เรากลายเป็นสื่อสารในทางลบพูดไปพูดมามันก็พูดจากความระแวง
ค่ะ
อืม
อืม
นะพูดไปพูดมาก็กลายเป็นหาเรื่องทั้งที่จริงๆแล้วฝ่ายที่เป็นแฟนทอมก็อาจจะตอนนี้หมดปัญหาแล้วแต่ปัญหาอยู่ที่ตัวเราครับ
อืม
อืม
อ๋อ
ปัจจุบันที่มีการพูดถึงเรื่อง อี คิว เยอะๆเนี่ยก็คือว่าหลักอันที่หนึ่งก็คือเราจะต้องมีสติรู้ตนเอง
อืม
นะคือถ้าเราอยู่กับปัจจุบันแล้วเนี่ยเราใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันแต่ใจเราเป็นทุกข์กับเรื่องในอดีตอันนั้นคือเราขาดสติแล้วเพราะ
ค่ะ
อืม
ฉะนั้นสติก็คือรู้ว่าตอนนี้ความรู้สึกของเราเป็นอย่างไรเรากำลังบาดเจ็บทางจิตใจนะเรากำลังหงุดหงิดเขานะไอ้หงุดหงิดเนี่ยไม่ได้หงุดหงิดพฤติกรรมวันนี้นะหงุดหงิดพฤติกรรมเมื่อ
อืม
เอ่อตอนที่เขาเคยเคยนอกใจเรา
ค่ะ
ซึ่งมันยังมารบกวนใจเราอยู่เพราะฉะนั้นพอเราฝึกความมีสติรู้ตนมี self awareness แล้วเนี่ย ค่อยๆจับความรู้สึกไปเรื่อยๆครับในที่สุดเราจะรู้จักตนเองแล้วก็เกิด self control ก็คือเราก็ควบคุมตนเองได้
อืม
ผมคิดว่าปัญหาตอนนี้ ในพฤติกรรมของทอมเนี่ยเราไม่รู้ฮะว่ามีปัจจัยที่มากระตุ้นความหงุดหงิดนี้อยู่เรื่อยๆหรือเปล่าแต่ว่าไอ้ความทุกข์ที่อยู่ในใจเนี่ยของตัวเราเองต้องจัดการก่อนเพราะว่าถ้าไม่จัดการเนี่ยมันจะไปรบกวนอยู่เสมอ ก็ลดเรื่องการมีปากเสียงแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความรู้สึกรักอย่าหลีกเลี่ยงในการที่แสดงออกครับ
โอ้
เพราะว่าไอ้ความรักการสื่อสารในทางบวกจะเป็นการเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวที่ทำให้เขากลับมารักเดียวใจเดียวถ้าถ้าทะเลาะบ่อยๆเดี๋ยวในที่สุดทอมก็ต้องเปลี่ยนใจนะครับ
อืม